ทำเอา
ชุบชุบชุบ ยกเป็ดให้ดูสิ
ตัว AI
<laughs> ยกเป็ดให้พ่อพ่อแม่ดูสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ
หายใจนะ
สวัสดีค่ะยัง สวัสดีค่ะก่อน นี่นี่ลินอยู่นี่สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ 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 สวัสดีค่ะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะไอรินตบมือแปะแปะ ไอรินตบมือแปะแปะ <laughs> ตื่นนานหรือยังคะเนี่ย จะเรียกค่ะพ่อพ่อแม่แม่ก่อน ไอรินตื่นนานแล้วค่ะ ไอรินเล่นของเล่นอยู่ เจ้าเอ้าหมอลำมาแล้ว โยกไอรินโยกเยก ไอรินโยกเยก ไอรินโยกเยก <laughs> ไอริน โยกเยก ไอรินโยกเยกไอรินโยกเยก เป็ดบ้างอะลูก ยกให้ดูหน่อยยกให้ดูหน่อย ยืนได้หรือยัง คะ เดินไปข้างหน้าได้แล้วเดินไปข้างหน้าได้ยังคะ ไอรินเดินไปข้างหน้าได้ยัง ก้าวไปลูกก้าว7 เดือนแล้วค่ะลองก้าวหน่อยสิ ก้าวได้ไหมลูก
ที่ไหนล่ะล้านเจ็ดแล้วมันจะมาหก
7นี่7 เดือนนะก้าวให้ดูหน่อยสิ1อ๋อขาอ่อนขาอ่อน ไอรินขาอ่อน สู้อีกสู้สู้ ไอรินสู้สู้ <laughs> ไอรินสู้สู้ ไอวายังไม่ตื่นเลย5 โมงกว่าแล้วลูก ไอวายังไม่ตื่นเลย นอนนาน วาง่วงจัดเลยลูก วามันไม่เล่นกับไอรินวาตื่นได้แล้วค่ำแล้ว ค่ำแล้วค่ะ นี่ยายทำอะไรให้กิน กล้วยเหรอคะ อาหารเสริมกล้วยกับมะละกอ อะโวคาโด หมดยัง กินไหมอะโวคาโด กินไหมคะ คะ เอ้า หันหน้าขึ้นมาพลิกมาพลิกมาอันนี้มัน มาเดี๋ยวตาพลิกให้เดี๋ยวตาพลิกให้ นี่ไงหัวอยู่นี่ อ้าว หัวเป็ดอยู่นี่ นั่งได้ไหมนั่งปะ นั่งเป็ดไหม จุ๊บเอามาอุ้มอุ้มก่อน เบื่อเบื่อเบื่อแล้วใช่ไหมเบื่อแล้วใช่ไหม เอามาขึ้นบ่าขึ้นบ่าขึ้นบ่ายังไง ขึ้นบ่าตายังไง ขึ้นบ่ายังไง พักก่อนนะ ไปเล่นหลังบ้านไหม ไปไหมคะ ไปว่าเอา เล่นหลังบ้านเปล่าใคร ใครใครใคร ลินค่ะ ไอลินค่ะ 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 สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ ไอว่าพี่หนูยังไม่ตื่น พี่หนูยังไม่ตื่น นมยัง นี่ไง เอาไหม ดินไง เอาเปล่า กินเปล่า ว่าตื่นแล้วนะ ไอ้ว่าตื่นแล้ว ดูไอ้ว่าสิไอ้ว่าตื่นยัง ไอ้ว่าตื่นยังไปดูไอ้ว่าก่อนไอ้ว่าตื่นยังไป ไอ้ว่าก่อนนะคะ จุ๊บ จุ๊บ เป็ดน้อยเป็ดน้อยกับกาบกาบกาบอ๋อกับกาบกาบกาบ กาบกาบกับกาบกาบกาบ นี่ไงนี่ไงปึ้ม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 
โอ้ยเนี่ย ลูกใส่ทั้งหน้าเหยียบของอันนั้นลูกตกรถ เบรก แล้วทั้งจะเอาลูกทั้งจะเอารถมอเตอร์ไซค์ ประมาทเกิน คน
เด้งดึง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 
เอา เสียงดัง
งัวตื่นนะ
เห็นมันนอนโดน
ตื่นก็ตื่นอ่ะ 5 โมงเด้งดึงเด้งดึง
อืม มันเอาลูกยืนไว้มองอันนั้นได้ไง
เด้งดึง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 
เอาลูกยืนแล้วก็ไว้ตรงขาตัวเอง นั่นน่ะยังเอายืนอีก
นอนตื่นแล้วก็เล่น สบา
เบรกบาดเดียวมันเอาลูกกอดแล้ว
ย ตบมือก่อนแปะแปะ แปะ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 
ประมาทเกินเนาะ
แปะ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 ตบมือก่อนแปะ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  แปะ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 ตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะ <laughs> เอานี่นี่ ชุบ <coughs> อาบน้ำยัง อาบน้ำหรือยังคะ5 โมงแล้วนะ5 โมงแล้วนะไอรินจะอาบน้ำแล้วนะ โอ้ยบังกล้องบังกล้อง บังกล้องบังกล้อง ไม่เห็นอะไรเลย ไอรินไอรินไอริน ไอริน น้องไอรินเอามือทำไมคะ ไอรินเอามือทำไมคะ ไอรินเอามือทำไมคะ สวัสดีค่ะ อันตัวมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะ จะยืนหรือว่าจะนั่ง น้องไอรินคะ คะ คะ มือมาทิ่มตาตา ตาตา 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 นอนกับตาตาไหม
นะ
นอนกับตาตาไหมหรือจะนอนกับยายยาย โอ้ โอ้โอ้ หรือจะนอนกับแม่แม่ หรือจะนอนกับพ่อพ่อ
ค่ะน้อง
อาบน้ำยัง มันแม่เรียกอาบน้ำไป ไป เดี๋ยวตาไปลองน้ำให้นะ ไป
ไปแม่
จุ๊บ
จะไม่ลงไป มึงเกี่ยวเลยนะ
จุ๊บ อันนี้นะคะ
อยู่บ้านก็
ตบมือแปะๆเดี๋ยวไอรินไปอาบน้ำก่อนนะคะ
ชอบใส่
น้องไอรินไปอาบน้ำก่อนนะคะสวัสดีค่ะตบมือแปะๆสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะพ่อแม่ก่อนสวัสดีค่ะ
แก้มจนเป็นสีชมพู